ขบวนรถสินค้าที่ ห้าห้าเจ็ด ต้นทางชลบุรี ปลายทางแก่งคอย และหนองคายครับ ขณะมุ่งหน้าไปสถานีรถไฟบางน้ำเปรี้ยวและคลองสิบเก้าครับ